สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนชาวสองล้อทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Touring Scooter ช่องที่เราจะพาเพื่อนๆไปทำความรู้จักกับรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ๆจากทั่วทุกมุมโลกไม่ว่าจะเป็นบิ๊กไบค์สกูตเตอร์รถทัวริ่งหรือแม้แต่รถสไตล์คลาสสิกที่หลายคนหลงรัก ที่นี่เราจะมาเล่าให้ฟังแบบละเอียดยิบ ทั้งสเปคฟีเจอร์ราคาความรู้สึกในการขี่และบรรยากาศการเดินทางกับรถแต่ละคัน และวันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับมอเตอร์ไซค์สายลุยที่หลายคนรอคอย นั่นก็คือ Royal Enfield Himalayan 2025 รุ่นใหม่ล่าสุดที่บอกเลยว่ามีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ทั้งในเรื่องดีไซน์สมรรถนะและเทคโนโลยีที่ใส่มาให้แบบจัดเต็ม Royal Enfield Himalayan ถือว่าเป็นหนึ่งในรถมอเตอร์ไซค์สายแอดเวนเจอร์ที่ได้รับความนิยมอย่างมากในหลายประเทศ รวมถึงในบ้านเราประเทศไทยด้วยจุดเด่นของ Himalayan ก็คือการเป็นรถที่ขี่ง่ายราคาจับต้องได้ไม่สูงจนเกินไปและมีความอเนกประสงค์ทั้งขี่ในเมืองออกทริปหรือจะลุยทางฝุ่นก็ทำได้แบบไม่ต้องกลัวพังง่ายๆ ซึ่งจุดแข็งตรงนี้ทำให้ Himalayan กลายเป็นรถคู่ใจของสายเดินทางทั่วโลก สำหรับรุ่นปี 2025 นี้ Royal Enfield ได้ทำการปรับปรุงใหม่ครั้งใหญ่ เรียกได้ว่าแทบจะเปลี่ยนโฉมจากเดิมไปเลย เริ่มจากเรื่องดีไซน์ที่ยังคงกลิ่นอายความเป็นฮิมาลายันแบบดั้งเดิมแต่ปรับให้ทันสมัยมากขึ้นไฟหน้าเลดแบบกลมยังคงเอกลักษณ์ความคลาสสิก แต่ถูกยกเครื่องให้สว่างขึ้นพร้อมระบบ DRL แบบวงแหวนที่เพิ่มความดุดันไฟท้ายและไฟเลี้ยวก็เปลี่ยนเป็นเลดทั้งหมดมาตรวัดก็เปลี่ยนจากแบบอนาล็อกผสมดิจิทัล มาเป็นหน้าจอ TFT แบบสีเต็มรูปแบบที่รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนด้วยบลูทูธสามารถใช้ดูแผนที่การนำทางฟังเพลง หรือดูสายเรียกเข้าได้โดยไม่ต้องละสายตาจากถนน สิ่งที่หลายคนอยากรู้ก็คือเครื่องยนต์ Himalayan 2025 มาพร้อมกับเครื่องยนต์ใหม่ที่เรียกว่าแชป้า 450 เป็นเครื่องยนต์สูบเดียวขนาด 452 ซีซีระบายความร้อนด้วยน้ำให้กำลังสูงสุดประมาณ 40 แรงม้าและแรงบิดประมาณ 40 นิวตันเมตร ซึ่งถือว่ามากขึ้นอย่างชัดเจนเมื่อเทียบกับรุ่นเดิมที่อยู่ราวๆ 24 แรงม้าความแรงที่เพิ่มขึ้นทำให้ Himalayan ตัวใหม่นี้สามารถวิ่งทางไกลได้ดีขึ้น ใช้ความเร็วเดินทางได้สบายกว่าเดิม และยังรองรับการลุยเส้นทางที่สมบุกสมบันได้ดียิ่งขึ้น ระบบเกียร์ยังคงเป็นเกียร์ 6 สปีด แต่มีการปรับอัตราทดใหม่ให้เหมาะกับการใช้งานทั้งบนถนนดำและทางฝุ่น คลัตช์เป็นแบบ Assist and Slipper Clutch ช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลขึ้น และป้องกันล้อหลังล็อกเวลา change เกียร์แรงๆในขณะลงเขาหรือขี่ด้วยความเร็วสูง ระบบกันสะเทือนด้านหน้าใช้โช้คหัวกลับ upside down ขนาดใหญ่ส่วนด้านหลังเป็นโมโนช็อคปรับค่าพอ preload ได้ตอบสนองได้ทั้งบนทางเรียบและทางขรุขระ เรื่องเบรก Himalayan 2025 ใช้ดิสเบรกทั้งหน้าและหลังพร้อมระบบ ABS แบบ 2 โหมดที่สามารถเลือกเปิดหรือปิด ABS หลังได้ทำให้สะดวกต่อการใช้งานเมื่อต้องการลุยเส้นทางออฟโรด น้ำหนักตัวรถอยู่ที่ประมาณ 196 กิโลกรัม ถือว่าไม่เบาแต่ก็ไม่หนักจนเกินไปสำหรับรถสายแอดเวนเจอร์ที่มีความแข็งแรงทนทาน ความสูงเบาะประมาณ 825 มิลลิเมตร ซึ่ง Royal Enfield เองก็พยายามทำให้ไม่สูงจนเกินไป เพื่อให้ผู้ขี่ที่ตัวไม่สูงมากสามารถควบคุมได้ ถังน้ำมันมีความจุประมาณ 17 ลิตร สามารถวิ่งได้ใกล้กว่า 400 กิโลเมตรต่อการเติม 1 ครั้งเรียกได้ว่าตอบโจทย์สายเดินทางไกลอย่างแท้จริง นอกจากนี้ Royal Enfield ยังใส่ฟังก์ชันใหม่ๆ เช่น Riding Modes ที่มีทั้ง Eco และ Performance ให้เลือกใช้ตามสถานการณ์ระบบ Ride by Wire ที่ช่วยให้การตอบสนองของคันเร่งแม่นยำขึ้น และยังมีช่อง USB-C สำหรับชาร์จสมาร์ทโฟนขณะเดินทางอีกด้วย เรื่องของราคา Himalayan 2025 ในประเทศไทยยังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการ แต่จากการคาดการณ์และราคาที่เปิดในต่างประเทศ น่าจะอยู่ที่ราวๆ 210,000 ถึง 230,000 บาท ซึ่งถือว่ายังคงเป็นรถแอดเวนเจอร์ที่ราคาจับต้องได้เมื่อเทียบกับคู่แข่งจากค่ายญี่ปุ่นหรือยุโรปที่ราคาไปแตะ 300,000 ขึ้นไป Himalayan จึงเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่ามากสำหรับคนที่อยากได้รถลุยๆใช้งานได้รอบด้านในราคาที่ไม่สูงจนเกินไป สิ่งที่ทำให้ Himalayan มีเสน่ห์ไม่เหมือนใครก็คือการเป็นรถที่ไม่ได้เน้นความแรงสุดโต่ง แต่เน้นการใช้งานจริงความทนทานความเรียบง่าย และการซ่อมบำรุงที่ไม่ยุ่งยากแถมยังมีคาแรคเตอร์เฉพาะตัวที่ไม่เหมือนใคร เวลาได้ขี่ออกทริปไกลๆ หรือได้ลุยเส้นทางฝุ่น Himalayan จะให้ความรู้สึกของการผจญภัยที่แท้จริง ลองจินตนาการดูครับ ว่าคุณกำลังขี่ Himalayan 2025 ลุยไปบนถนนลูกรังในภาคเหนือของไทย ผ่านภูเขาผ่านแม่น้ำเล็กๆ รถให้การควบคุมที่มั่นใจเสียงเครื่องยนต์สูบเดียวที่มีเอกลักษณ์ ก้องสะท้อนกับภูเขารอบข้างเต็มไปด้วยธรรมชาติและอากาศเย็นๆ มันคือความสุขของนักบิดสายทัวริ่งอย่างแท้จริง หลายคนอาจจะสงสัยว่า Himalayan 2025 ต่างจากคู่แข่งอย่าง Honda CRF 300L หรือ Kawasaki Versys X 300 อย่างไรจุดต่างที่ชัดคือ Himalayan มีบุคลิกที่ขี่สบายกว่าในระยะทางไกล เบาะกว้างนั่งสบายและแรงบิดที่มาในรอบต่ำทำให้ขี่ชิลได้ โดยไม่ต้องเค้นเครื่องเยอะ ส่วนเรื่องการลุยทางดิบอาจจะไม่คล่องเท่า CRF แต่ก็ได้ความมั่นคงและความแข็งแรงมาทดแทน นอกจากนี้ Royal Enfield ยังมีชุดแต่งแท้ให้เลือกเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นการ์ด handguard เครื่องกระเป๋าข้าง rack หลังกระจกบังลมสูงทำให้ Himalayan สามารถปรับแต่งให้เหมาะกับสไตล์การขี่ของแต่ละคนได้อย่างอิสระ สำหรับใครที่เป็นสายเดินทางจริงจัง Himalayan 2025 ถือว่าเป็นรถที่ตอบโจทย์มากมากเพราะมันไม่ใช่แค่รถที่จะพาเราไปถึงจุดหมาย แต่คือเพื่อนร่วมทางที่ทำให้การเดินทางมีความหมายมากขึ้น Royal Enfield สร้าง Himalayan มาด้วยแนวคิด Built for all road Built for no road หรือก็คือสร้างมาเพื่อทุกเส้นทาง ไม่ว่าจะมีถนนหรือไม่มีถนนคุณก็สามารถพามันไปได้ทุกที่ เพื่อนๆคงเห็นแล้วว่า Himalayan 2025 มีการพัฒนาที่น่าสนใจมากทั้งด้านดีไซน์ เทคโนโลยีเครื่องยนต์และความสามารถในการเดินทางและที่สำคัญคือยังคงความคุ้มค่าด้านราคาอยู่เหมือนเดิม ถ้าเพื่อนๆคนไหนกำลังมองหารถแอดเวนเจอร์ที่ไว้ใจได้ Himalayan 2025 นี่แหละคือตัวเลือกที่น่าจับตามองที่สุดคันหนึ่งในตอนนี้ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของ Royal Enfield Himalayan 2025 ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Touring Scooter ของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการรีวิวรถรุ่นใหม่ๆที่เราจะนำมาเล่าให้ฟังกันอีกเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ